ปราสาทบ้านพันนา หรือกู่พันนาบ้านพันนาอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ปราสาทบ้านพันนาแห่งนี้ ถือเป็นอโลคยาศาลาที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย เป็นโรงพยาบาลในยุคสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ครับ ปัจจุบันสระน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือบารายของปราสาทหลังนี้ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือ เป็นบารายขนาดเล็ก สร้างเป็นขั้นบันไดกั้นด้วยหินศิลาแลง เพื่อป้องกันดินถล่มครับ บารายของปราสาทบ้านพันนา ยังถือว่ามีรูปแบบที่สมบูรณ์ครับ และนี่คือ 5 บาราย ที่อยู่คู่กับ 5 ปราสาทขอมในพื้นที่จังหวัดสกลนครครับ ลุยผ่านเลน ร่วมเรียนรู้อดีตเพื่อเข้าใจในปัจจุบัน